สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 2 กันยายน 2568 นะคะ ทุกท่านค่ะ วัน อังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่วางไว้ให้ก็ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ แต่ว่า เลขเด่นประจำวันช่วงนี้หลุดไป 3-4 วันแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไหลเลยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับลาวสตาร์ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 1 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคน วันที่ 1 นะคะ ใจให้เด่นวันนี้ชนกับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ผู้ใดโชคดีรัฐบาลไทยเนี่ยเนาะพี่น้องวันที่ 1 ของใจเขาให้ 46 มา 56 นะคะ ทุกคนให้ 6446 มา 5665 นะคะ มาจะตัวเด่นพี่น้อง เด่น 3 และ 2 นะคะ มา 96639 เด่นมา 9 เข้าคู่ เด่นมา 3 เข้าคู่ 39 นะคะสี่ขา เข้าคู่หนึ่งเลขเด่นประจำวัน 2 กับ 7 ไม่เข้าซักตัวเข้าป่านะคะ ทุกคนเอา มือเข้ามือลดนะพี่น้องบางมือก็มาจังๆ บางมือก็เข้าป่าบางมือก็เฉียดพี่น้องนี่แหละค่ะ ทุกคนแอดมินจำเป็น <laughs> มักก็ค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านเด้อค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อสำหรับวันที่ 2 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้0และ9นะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 0660 นะคะ ใจกลับหัวให้เผื่อทุกคนจะชอบเนาะทุกคน 0330 0880 0220 9009 9669 9889 9559 93 สถิติไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ มา 39 แล้วนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วยนะ ทุกคน 9339 คู่ตัวเด่นก็คือ 9009 นะคะ คู่ที่ชอบ 1 คู่พี่น้องเมื่อนี้ใจมัก 9889 ค่ะ พี่น้องค่ะ มักตามใจเด้อพี่น้องบ่มักผ่านเด้อค่ะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3และ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33แต่ว่าหุ้นหวยทุกวันอังคารที่ใจวางไม่ค่อยเข้าหรอกทุกคน ไม่ค่อยเข้าจริงๆนะคะ ทุกคนสังเกตดูได้เลยทุกวันอังคาร หรือ จะมีอีกวันหนึ่งทุกวันอาทิตย์กับวันอังคารนะคะ ทุกคนเข้าป่านะคะ0กับ9นะคะ เด่นแยกและเด่นประจำวัน3กับ8เป็น 0330 0880 9ค่ะ 9339 9889 9339 มาแล้วเมื่อวานจับแต่ 98 ก็อย่างที่ว่านะคะ ส่วน 0660 0220 9669 9559 จะหาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้วางไว้ให้หรือความน่าจะเป็นนะคะ คู่นอกเหนือจากสถิติก็ 02 กับ 95 ก็หาไว้ให้นะคะเผื่อชอบเนาะทุกคนความน่าจะเป็นนะคะ ค่ะทุกคนคะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 2 กันยายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ